씨발 새끼. 손님 모시고 뭐하는 짓이야, 씨발 새끼야. 일로와. 야, 광대냐, 이 씨발 새끼야? 어?
สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง ถ้าหากไอดอลของคุณติดต่อหาคุณผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก อีกทั้งยังบอกว่าต้องการไปอาศัยร่วมกับคุณสักระยะหนึ่ง เพื่อช่วยงานของคุณ คุณจะมีปฏิกิริยาอย่างไร เชื่อว่าคนส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกว่า เรื่องแบบนี้ก็เป็นได้แค่พล็อตในหนัง หรือนิยายเท่านั้นจะมาเกิดขึ้นในชีวิตจริงได้อย่างไร แต่ข่าวดีแบบนี้ก็หล่นทับใส่หนุ่มธรรมดาธรรมดาชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งจริงๆ หากแต่สิ่งที่เขานึกไม่ถึงก็คือ ความฝันที่ได้ทำงานร่วมกัน อยู่ร่วมกันกับไอดอลแบบในจินตนาการนั้น สุดท้ายกลับต้องกลายเป็นฝันร้าย ยองโฮเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดามาจากเกาหลีใต้ ขณะเดียวกันก็เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ด้วย โดยที่เขาจะคอยอัปเดตชีวิตประจำวัน เขาใฝ่ฝันมาตลอดว่าอยากนำเข้าสินค้าท้องถิ่นของฮาวาย ด้วยเหตุนี้เขาเลยมุ่งหน้าไปฮาวายตามลำพัง ตั้งแต่ก่อนปี 2021 พร้อมกับทำงานและใช้ชีวิตที่นั่น อีกทั้งยังตั้งใจเลือกโดยสารเที่ยวบินของสายการบินฮาวายอีกด้วย เพราะอาหารบนเครื่องของเที่ยวบินดังกล่าว เป็นผลงานของเชฟใหญ่ชองชางอุกไอดอลของเขา ชองชางอุกโด่งดังมาจากการออกรายการ Please Take Care of My Refrigerator เนื่องจากมารดาเป็นชาวเกาหลีใต้ที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ดังนั้นแม้ว่าชองชางอุกจะเรียนหนังสือที่เกาหลีใต้ในตอนเด็กๆ แต่ก็ต้องไปไปมามาระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้อยู่ตลอด เลยได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมจากทั้งสองประเทศ แม้ว่าเขาจะไม่ได้เรียนทำอาหารตามระบบ แต่เขาเคยช่วยงานในร้านอาหารญี่ปุ่นของคุณน้ามาก่อน เลยเกิดความรักในการทำอาหาร พร้อมทั้งยังสืบทอดตำราอาหารที่เป็นเอกลักษณ์มาจากทางคุณน้า ในรายการเขาสวมหมวกที่เป็น signature ของตัวเอง พูดจาแสนสุภาพ ทำให้เกิดภาพที่เป็นมิตรและอัธยาศัยดี ชองชางอุกออกรายการวาไรตี้ จนได้รับกระแสนิยมพอประมาณ ทั้งยังมีแฟนคลับที่ชื่นชอบในสไตล์อาหารของเขาอยู่พอสมควรด้วย และยองโฮก็เป็นหนึ่งคนในนั้น หลังจากที่มีฐานแฟนคลับจำนวนมากแล้ว เชฟชองชางอุกก็ประกาศถอนตัวออกจากรายการวาไรตี้ทั้งหมด เพราะต้องการโฟกัสกับความเป็นมืออาชีพในสายงานนี้ พร้อมกับเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเอง ชื่อช่อง อาหารประจำวันของชองชางอุก เพื่อแชร์ขั้นตอนการทำอาหาร และเรื่องราวของอาหาร ซึ่งก็ได้รับความสนใจอย่างมากเช่นกัน ภายในใจของยองโฮ เชฟชองชางอุกเป็นเหมือนในคลิปทุกประการ มีภาพของความเป็นพี่ชายที่สนิทชิดเชื้อและสดใสเปิดเผย ด้วยเหตุนี้เขาเลยโพสต์ภาพถ่ายยืนยันว่ามีตั๋วเครื่องบินสายการบินฮาวายบนโซเชียลมีเดียของตัวเอง พร้อมทั้งติดแท็กถึงชองชางอุกโดยตรง หากแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือ ชองชางอุกแชร์รูปภาพของเขาต่อ แถมยังส่งข้อความหาเขาเป็นการส่วนตัวด้วย ไอดอลของตัวเองส่งข้อความส่วนตัวมาหา การได้พูดคุยกับไอดอลสำหรับยองโฮแล้วเป็นเหมือนฝันเลยทีเดียว แต่การดำเนินไปของเรื่องราวห่างไกลจากจินตนาการของเขามาก เมื่อชองชางอุกโพลงขึ้นว่าอยากมาพบกับเขาที่ฮาวาย พร้อมกับเสนอไอเดียเรื่องงานของเขา จิตใจของยองโฮถึงกับฟูฟ่องล่องลอยไปในอากาศเลยทีเดียว เนื่องจากในขณะนั้นเป็นช่วงการระบาดของโควิด -19 ดังนั้นเพื่อช่วยให้ชองชางอุกเข้าเงื่อนไขยกเว้นการกักตัว ยองโฮวิ่งไปทั่วทั้งฮาวาย สอบถามนโยบายการฉีดวัคซีนให้ชาวต่างชาติ จนการพบหน้ากันครั้งนี้เป็นจริงในที่สุด ชองชางอุกต้องการมาอยู่กับเขาที่ฮาวาย เป็นเวลา 3 อาทิตย์ เพื่อต้อนรับชองชางอุกกับลูกข่าง แอดมิน YouTube ของเขาที่มาจากเกาหลีใต้ ยองโฮวางงานในมือ มาจองที่พัก ตลอดจนเช่ารถ ทำแผนการเดินทางและตรวจสอบเส้นทาง เขาเตรียมพร้อมเต็มที่ ทั้งยังบันทึกทุกขั้นตอน ลงไว้ใน YouTube ด้วย วันที่ 11 สิงหาคมปี 2021 ในที่สุด ยองโฮก็ได้พบกับไอดอลในดวงใจที่สนามบินฮาวาย แต่เนื่องจากตารางการเดินทางแน่นมาก ถึงกับไม่ทันได้กินข้าวกันสบายๆสักมื้อ หรือได้คุยกันสักนิด พวกเขาก็ต้องรีบเข้าที่พัก ซื้อเสบียงอาหาร ฉีดวัคซีน ถึงแม้ว่าก่อนหน้าที่จะมาฮาวาย จะพูดคุยกันมาสักพัก ผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ตาม แต่การได้พูดคุยกับไอดอลตัวต่อตัวตรงหน้า เขาก็ยังไม่วายตื่นเต้นอยู่ดี กลัวว่าตัวเองจะทำอะไรผิดพลาด แต่จากการสัมผัสเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เขาก็พบว่าตัวตนของชองชางอุกกับภาพลักษณ์ที่เขารู้จักไม่ตรงกันเท่าไหร่ ไม่เพียงแค่พูดจาปนคำหยาบอยู่บ่อยๆ บุคลิกยังวางอำนาจเอาแต่ใจอย่างยิ่ง เวลาที่คนรอบข้างมีปัญหา หรือเกิดความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ก็จะแสดงออกว่าไม่พอใจอย่างรุนแรง แต่ในตอนนั้นยองโฮก็ยังคิดแค่ว่า ถึงอย่างไรชองชางอุกก็แก่กว่าตัวเองมาก นี่คงเป็นการแสดงความสนิทสนมแบบพี่น้อง ดังนั้น แม้ว่าชองชางอุกจะผิดสัญญา ปฏิเสธไม่ให้ยองโฮถ่ายภาพตน และถึงขั้นให้ยองโฮเตรียมสคริปต์ให้กับช่องอาหารประจำวันของชองชางอุก ยองโฮก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร แต่กลับตัดสินใจวางงานของตัวเองเอาไว้ก่อน แล้วตั้งใจช่วยถ่ายรายการของชองชางอุกแทน เพราะเขาเชื่ออย่างสนิทใจว่า พี่ชายคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมา ในช่อง YouTube นั้นเป็นคนมีน้ำใจดีงาม แต่ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมใหม่เท่านั้นเอง จนกระทั่งค่ำคืนอันน่าหวาดหวั่นได้มาถึง เขาถึงได้พบว่าภาพลักษณ์ของเชฟใหญ่ของพี่ชายที่แสนเปิดเผยจริงใจ เป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้น ชองชางอุกตัวจริง แอบซ่อนปีศาจร้ายเอาไว้ภายในใจ ค่ำคืนนั้นได้กลายเป็นฝันร้ายตลอดกาลในความทรงจำของยองโฮ วันดังกล่าวเป็นวันที่ 3 ที่ชองชางอุกมาถึงฮาวาย ลูกข่างแอดมินช่อง YouTube ไปฉีดวัคซีนแต่เช้าตรู่ จากนั้นทั้ง 3 คนก็มุ่งหน้าไปถ่ายทำคลิปใหม่ของช่อง อาหารประจำวันของชองชางอุก โดยที่หัวข้อในวันนั้นก็คือ ไปทำอาหารที่บ้านเพื่อนของชองชางอุก และพูดคุยแชร์เรื่องราวรำลึกความหลังกัน เพื่อการถ่ายทำครั้งนี้ พวกเขาไม่เพียงแค่เตรียมวัตถุดิบไว้มากมาย แต่ยองโฮกับลูกข่าง ถึงขั้นอดหลับอดนอน จัดเตรียมคำถามสัมภาษณ์เพื่อนของชองชางอุก แต่น่าจะเป็นเพราะไม่ได้พบหน้าเพื่อนนาน ชองชางอุกแสดงความเป็นกันเองเกินไป มิหนำซ้ำยังดื่มอยู่ตลอดเวลา ยองโฮซึ่งเป็นลูกมืออยู่ในครัว มองเห็นเขาถือแก้วเหล้าไว้ในมือ นับตั้งแต่เริ่มทำอาหาร ดื่มไวน์เสร็จแล้วก็ต่อด้วยวิสกี้ ดื่มวิสกี้เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นโซจู ตอนที่ดื่มแก้วท้ายสุด หน้าของเขาแดงก่ำไปหมดทั้งหน้า เกิดอาการมึนงงพอสมควร ทำได้เพียงนั่งอยู่ข้างๆ มองทุกคนพูดคุยกัน แต่รายการยังคงต้องถ่ายทำต่อ และลูกข่างแอดมินของช่อง ก็เกิดอาการข้างเคียงรุนแรง จากการฉีดวัคซีน ทำได้เพียงไหว้วานให้ยองโฮ มาดำเนินการสัมภาษณ์แทน เมื่อได้ออกรายการ YouTube ที่ตัวเองสุดแสนจะชื่นชอบ ยองโฮย่อมยินดีเป็นอย่างยิ่ง เขาทำหน้าที่ได้เรียบร้อยด้วยความมั่นใจ แถมยังรู้สึกว่าตัวเองโชว์ความสามารถได้ไม่เลว การสัมภาษณ์ครั้งนี้เสร็จสิ้นลง ด้วยบรรยากาศแห่งความชื่นมื่น ทั้ง3คนนั่งรถกลับที่พัก โดยมียองโฮเป็นคนขับ แต่พอขึ้นรถ ชองชางอุกที่ดื่มเข้าไปมากก็เปลี่ยนท่าที ตำหนิลูกข่าง บอกว่าแม้แต่ผลข้างเคียงนิดๆหน่อยๆยังทนไม่ไหว หลังจากที่ได้ระบายอารมณ์แล้ว ชองชางอุกก็หลับไปกับเบาะข้างคนขับ ยองโฮขับรถด้วยความเครียดตลอดทาง จนถึงที่พักในอีก 40 นาทีต่อมา แต่หลังจากถึงที่พักแล้ว ชองชางอุกซึ่งตื่นแล้ว ดูเหมือนจะได้สติกลับคืนมา ยิ้มแย้มถามยองโฮว่า ตอนนี้ควรต้องแก้แห้งหน่อยแล้ว ยองโฮอยากกินอะไรบ้างไหม ไม่นานจากนั้นชองชางอุกก็ทำอาหารออกมาหลายอย่าง ทั้ง3คนล้อมวงกับโต๊ะตัวเล็ก และดื่มโซจูกันอีกครั้ง พอแก้วที่2ตกถึงท้อง ชองชางอุกก็พูดขึ้นว่า การถ่ายทำวันนี้สนุกมากๆ ทั้งกินทั้งดื่มสนุกสุดๆ พูดไปเรื่อยๆ จู่ๆ เขาก็โพล่งถามยองโฮว่า คิดว่าการสัมภาษณ์วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง ยองโฮแสดงออกอย่างภาคภูมิใจว่า การสัมภาษณ์ราบรื่นอย่างยิ่ง พร้อมกับไล่เรียงคำถามที่สัมภาษณ์ แต่นึกไม่ถึงว่า พอเล่าถึงคำถามสุดท้าย ในบรรดาอาหารของเชฟชองชางอุก ที่คุณเคยทาน จานไหนเด็ดสุด สีหน้าของชองชางอุกก็เปลี่ยนฉับพลัน ก่อนที่จะเค้นถามอีกครั้ง ใครเป็นคนคิดคำถามนี้ บรรยากาศเริ่มอึดอัดขึ้นมาทันที หลังจากที่นิ่งเงียบไปสักพัก ลูกข่างแอดมิน YouTube ก็เอ่ยปาก ผมคิดเอง ภาพที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น เหนือไปจากจินตนาการของยองโฮ เพราะดูเหมือนชองชางอุกจะคลั่งขึ้นมา แต่ลูกข่างก็ดูเหมือนจะคุ้นเคยดี จึงไม่ได้ต่อต้านอะไร ยองโฮซึ่งได้เห็นภาพนี้เป็นครั้งแรก นั่งอึ้งอยู่ข้างๆ ไม่รู้ว่าควรจะต้องทำอย่างไร ชองชางอุกที่ยังไม่หายโมโห หันมาตะคอกใส่ยองโฮ ฉันเป็นบริกรที่มาทำอาหารให้ใครก็ไม่รู้กินหรือไง พวกแกถึงได้กล้าถามคำถามแบบนี้ วันนี้พวกแกต้องได้จากโลกนี้แน่ จากนั้นชองชางอุกก็เดินหัวฟัดหัวเหวี่ยงไปในห้องครัว ก่อนที่จะหยิบอาวุธ ยองโฮไม่กล้าขยับตัวสุ่มสี่สุ่มห้า ชองชางอุกด่าทอไป แสดงความบ้าคลั่งไป อีกหลายนาทีต่อมา ชองชางอุกก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่งลงดื่มเหล้าสูบบุหรี่ แต่ในเวลานั้นลูกข่างทนไม่ไหวแล้ว เขาเริ่มแฉพฤติกรรมเลวร้ายของชองชางอุก ต่อหน้ายองโฮที่อยู่ข้างๆ ถึงได้รับรู้ว่าที่แท้นับตั้งแต่ตั้งช่อง YouTube มา แม้ว่าจะมีคลิปเยอะแยะมากมายมาอัปเดต แต่ชองชางอุกไม่ได้จ่ายเงินให้กับลูกข่างเลยสักส่วน แม้ว่าจะตกลงกันดิบดีแล้ว ว่าจะแบ่ง 25% ของกำไรให้ทุกเดือน แต่พอถึงวันเคลียร์บัญชี เขาก็จะหาข้ออ้างบอกว่า ตัวเขาเสียเงินค่าวัตถุดิบไปเยอะ คิดออกมาแล้วขาดทุนเข้าเนื้อตลอด เลยไม่สามารถคิดคำนวณกำไรได้ ลูกข่างแอดมิน YouTube ลาออกจากงานประจำเพื่อมาทำช่องดังกล่าว แต่ในช่วงเวลา1 ปีที่ผ่านมา เขากลับไม่ได้รับเงินเดือนใดๆเลย แต่ในระหว่างการแฉของลูกข่าง ชองชางอุกไม่เพียงไม่สำนึกผิด ตรงกันข้าม เขายิ่งตะคอกเสียงดังกว่าเดิม อย่าพูดเรื่องเงินกับฉัน ถ้าพูดเรื่องเงินอีก ฉันจะทำร้ายแก หลังจากที่ทะเลาะกันอยู่สักพัก และหลังจากที่เมาไม้แล้ว ชองชางอุกก็ไม่อาจพูดคุยได้เหมือนปกติ ยองโฮกับลูกข่างได้แต่สั่นสะท้านอยู่ด้านข้าง แต่หลังจากที่ชองชางอุกระบายโทสะแล้วก็สงบลง และเปลี่ยนไปราวกับเป็นอีกคน พูดด้วยท่าทางแบบพี่ชายที่แสนดีว่า รอฉันก้าวหน้าแล้ว จะไม่ลืมพวกนายเลยสักคนเดียว ขอแค่ตั้งใจทำงานไปเงียบๆ ต่อไปฉันจะแบ่งให้พวกนายพันล้าน 2,000 ล้านเลย นี่ยองโฮ พี่จะให้นายพันล้าน การทะเลาะครั้งนี้จบลงด้วยภาพดังกล่าว แต่ยองโฮกลับนอนไม่หลับเลยตลอดทั้งคืน ความรู้สึกตอนที่ชองชางอุกคุกคามตัวเอง ยังคงจำชัดอยู่ เสียงด่าทอที่ไม่พึงประสงค์ ยังคงวนเวียนอยู่ข้างหู ต่อจากนี้ไปเขาควรจะปฏิบัติต่อไอดอลคนนี้อย่างไร ควรจะอยู่ร่วมกับเขาอย่างไร วันรุ่งขึ้น ยองโฮไม่ได้เก็บกระเป๋าจากไปในทันที แต่พยายามทำเป็นอารมณ์ดี ตามน้ำไปกับชองชางอุก ที่แกล้งทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอเผชิญหน้ากับบุคคลคนนี้ ความหวาดกลัวภายในใจ ก็ออกมาหลอกหลอนตัวเขาตลอดเวลา วันที่ 3 หลังจากเกิดเรื่อง ยองโฮก็เอ่ยปากกับชองชางอุกว่า ต้องการถอนตัวจากการร่วมงานครั้งนี้ รวมถึงไปจากที่พักที่เกิดเรื่องโดยเร็ว ต่อมาหลังจากที่ชองชางอุกกลับเกาหลีใต้ได้ไม่นาน เขาก็ประกาศบนหน้า YouTube ว่า ลูกข่างแอดมิน YouTube จะเข้าสู่วงการภาพยนตร์แล้ว ด้วยเหตุนี้จึงขอหยุดอัปเดตคลิปชั่วคราว ทั้งกระดานคอมเมนต์มีแต่ข้อความเสียดาย แต่ยองโฮรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เหตุผลจริงๆ ฝันร้ายที่ฮาวายผ่านไปครึ่งปีแล้ว แต่เขายังคงไม่อาจก้าวออกมาจากมันได้ ต่อมาเขากลับเกาหลีใต้ แม้จะกลับมาได้ครึ่งปีกว่าแล้ว ก็ยังคงใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความหวาดกลัว ว่าจะถูกคุกคามชีวิต ในเดือนมกราคมปี 2022 เขาตัดสินใจรายงานพฤติกรรมเลวร้ายของชองชางอุก ให้สื่อมวลชนรับรู้ พร้อมร่วมมือกับลูกข่าง เผยแพร่คลิปที่ฮาวายบนหน้า YouTube เชฟใหญ่ชองชางอุก ผู้เป็นมิตรบนหน้าจอทีวี ส่วนตัวกลับมีพฤติกรรมเลวร้ายแบบนี้ เพียงชั่วเดี๋ยวเดียว เรื่องดังกล่าวก็กลายเป็นประเด็นใหญ่ในสังคมเกาหลีใต้ หลังจากที่มีรายงานข่าวเพิ่มเติม อดีตลูกมือในครัวของชองชางอุก ก็ทยอยกันออกมากล่าวหาว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำเรื่องแบบนี้ สภาพในครัวของชองชางอุกนั้น การถูกด่าถือเป็นกิจวัตรปกติ พอไม่สบอารมณ์ก็จะหักเงินเดือน ดังนั้นลูกมือจำนวนมาก จึงทนไม่ไหวและขอลาออก พวกเขาเคยลองเปิดเผยเรื่องราว และเรียกร้องคำขอโทษผ่านทางโลกออนไลน์แล้ว แต่เนื่องจากภาพลักษณ์ที่ชองชางอุกสร้างเอาไว้ในรายการทีวี ฝังแน่นอยู่ในใจคน พวกเขาเลยถูกผู้คนต่อว่า หาว่าพวกเขาเป็นพวกกูข่าวลือเสียหาย แต่ประวัติการขับรถขณะมึนเมาของชองชางอุก กับเรื่องที่เขาถอนตัวจากรายการทีวี ก็ถูกผู้คนขุดมาวิพากษ์วิจารณ์กันอีกครั้ง เขาถูกจับเพราะขับรถขณะมึนเมาครั้งแรกเมื่อปี 2002 ระดับแอลกอฮอล์ที่ตรวจเจอสูงมาก จนถึงขั้นที่เพิกถอนใบขับขี่ได้ เขาถูกจับเพราะสาเหตุเดิมอีกครั้ง ที่หน้าบ้านตัวเองในปี 2021 และถูกเพิกถอนใบขับขี่ แต่เวลาผ่านไปยังไม่ถึง1เดือน ก็ปรากฏภาพตัวเขาขับรถโดยไม่มีใบขับขี่ บนช่อง YouTube ของตัวเอง และในปีนั้นเขาก็ประกาศถอนตัวจากรายการทีวี เพราะต้องการโฟกัสกับอาชีพการงาน แต่ก็ได้รับการยืนยันจากคนในรายการว่า จริงๆ แล้ว ทางรายการเป็นฝ่ายยุติการทำงานกับชองชางอุก ในรายการเขาจะมีรอยยิ้มเขินอาย ทำตัวเป็นเชฟคนดังที่ดูซื่อและไร้พิษภัย แต่ข้างหลังฉาก เขาไม่เพียงไม่ให้เกียรติทีมงานเท่านั้น แต่ขอแค่ดื่มเหล้าเขาก็จะขาดสติ ถึงขั้นไร้มารยาทกับทีมสคริปต์สาวๆ ถ้าหากเป็นไปตามที่กล่าวมา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะแอลกอฮอล์หรือเปล่า แอลกอฮอล์ทำให้ชองชางอุกขาดสติ จนทำพฤติกรรมที่ผิดไปจากปกติ กระทำความผิดที่ไม่อาจให้อภัยได้ หรือว่าตัวตนของเขาเลวร้ายอยู่แล้ว แต่อาศัยแอลกอฮอล์เป็นตัวขับเคลื่อนมันออกมา หัวหน้าเชฟต้องการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกมือทุกคนต้องฟังคำสั่งของเขา ด้วยเหตุนี้จึงถูกเรียกว่าราชาห้องครัว การเข้มงวดในเรื่องงานพอเข้าใจได้ แต่ถ้าราชาคนนี้กลายเป็นราชาแบบเผด็จการ ขับเคลื่อนห้องครัวโดยการกดขี่ลูกน้องเยี่ยงทาส อาหารที่ปรุงออกมาแบบนี้จะอร่อยได้อย่างไร ลูกค้าที่ทราบความจริงจะรู้สึกถึงรสชาติความอร่อยอยู่ไหม หลังจากที่เรื่องราวถูกเปิดเผย สื่อหลายสำนักพยายามติดต่อชองชางอุก แต่ทั้งหมดก็ถูกปฏิเสธไม่ให้พบ ร้านของเขายังคงดำเนินกิจการอยู่ แต่ในครัวไร้ซึ่งเงาของเขา บนหน้าจอ YouTube ของเขา หลังจากที่โพสต์ขอโทษแล้ว ก็ลบคลิปทั้งหมดที่มีทิ้งไป ลูกข่างแอดมิน YouTube ฟ้องร้องเขาในหลายข้อหา ต่อมายองโฮก็ฟ้องร้องเขาด้วยข้อหาแบบเดียวกัน สำนักงานตำรวจกรุงโซลดำเนินการสอบสวนชองชางอุก ก่อนที่จะเปิดเผยว่าชองชางอุกเข้ามาให้การตามหมายเรียกแล้ว โดยที่เขาให้การปฏิเสธ และได้ส่งเรื่องต่อให้กับทางอัยการ เพื่อดำเนินการในขั้นศาลต่อไปแล้ว จริงๆ แล้วลูกข่างไม่ได้เข้าวงการภาพยนตร์ แบบที่ชองชางอุกกล่าวอ้าง แต่เขาเริ่มเข้ารับการรักษาทางจิตเวชเพื่อลบล้างปมในใจที่เกิดจากการทรมานทางจิตใจมาเนิ่นนาน ส่วนยองโฮ ก็รวบรวมความกล้ากลับไปตามฝันของตัวเองต่อที่ฮาวาย เขาบอกกับนักข่าวว่าเขาไม่เสียใจที่ต้องเปิดเผยข้อมูลตัวตน ถ่ายคลิปมาแฉชองชางอุก อาจมีบางคนหัวเราะเยาะเขาที่เป็นผู้ชายเสียเปล่า แต่กลับไม่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคนี้ได้ แต่เขารู้ดีว่ายังมีอีกหลายคนที่เคยถูกชองชางอุกทำร้าย เขาหวังว่าการเคลื่อนไหวของตัวเขาไม่เพียงแค่จะเยียวยาตัวเองได้เท่านั้น แต่ยังสามารถเยียวยาผู้คนที่เคยถูกชองชางอุกทำร้ายได้ด้วย พร้อมกับรอดูชองชางอุกรับโทษทัณฑ์ตามที่สมควรจะได้รับไปพร้อมๆกัน เพื่อที่จะได้กล้าสลัดตัวออกจากฝันร้าย และพยายามดำเนินชีวิตต่อไปอีกครั้ง รับชมเรื่องราวจบแล้ว กระดานคอมเมนต์ของเรารอรับความเห็นจากทุกคนเสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ